สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะมาสอนการฝึกกระต่ายยืนฝึกกระต่ายให้หมุนตัวนะครับ แล้วก็จะลองมาลองฝึกให้กระต่ายแบบว่า กระโดดด้วย มีคนถามมาเยอะที่ inbox นะครับ หลังจากลงคลิปไปนะครับ อันดับแรกที่ต้องมีเลยนะครับ ก็คือขนมนะครับ หรือถ้าน้องยังไม่ถึง 6 เดือนเราก็ให้ ใช้ เม็ดๆก็ได้นะครับ ก็คืออาหารกระต่ายแต่ว่ามันจะ ฝึกง่ายมากถ้าเรามีขนมนะครับ แล้วก็ข้อแม้ก็คือนะตอนนี้ขึ้นหลังไปแล้ว <laughs> ข้อแม้ก็คือว่า อย่าให้กินเยอะมากนะครับ วันละอันถึง2อันก็พอ โอเคครับ อันนี้มันชอบมากเลย มันจะคลั่งสุดๆ กระต่ายก็จะเป็นอะไรที่คาดเดายากมากนะครับ มันไม่เหมือนหมาที่แบบ เรียกแล้วมันจะมา มันคล้ายๆแมวก็อารมณ์ล้วนๆนะครับ ตอนนี้เขา ค่อนข้างที่จะแบบอยากกินขนมมาก โอเค ก็ที่สำคัญนะครับ เวลาฝึกสำคัญที่สุดเลยคือเรื่องอากาศนะครับ พยายามอยู่ในห้องแอร์นะครับ เพราะว่าน้องก็จะอารมณ์ดี เพราะว่าอยู่ในแอร์ ถ้าเขาร้อนเขาก็จะอารมณ์ไม่ดี แล้วก็ ฝึกตอนดึกๆครับ เพราะว่ากระต่ายมันจะคึกตอนดึกตอนนี้ประมาณตี 4เนี่ยคือมันคึกมากเลย ผมฝึก มันเป็นจนมันไปทำเป็นแล้วอ่ะ มันอาจจะยังไม่เห็นภาพของการที่แบบขั้นตอนการฝึกนะครับ แต่ง่ายๆเลยผมจะเอาขนมนะครับ ไว้ที่มือซ้ายนะครับ คือมือนี้ อ่ะแล้วมือนี้จะต้องไม่มีอะไรนะครับ ก็จะให้เขารู้จักการจดจำด้วยสัญลักษณ์นะครับ โอเคอ่ะแรกๆ เดี๋ยวเอาอันนี้หลบก่อน อ่ะ Jumbo มานี่ Jumbo มานี่นะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำอย่างเงี้ย เหมือนให้เขาดม ก็คือให้เขากินเม็ดๆก่อนเนี่ย แล้วเขาก็จะเริ่มรู้จากกลิ่นแล้วว่าเอ้ยอันนี้คือกลิ่นเม็ดๆแต่ตอนนี้มันขนมนะ มันคลั่งมาก มันจะคลั่งสุดๆ เนี่ยให้เขาเริ่มรู้แล้วว่าอยู่มือนี้ใช่ไหมอ่ะ ผมก็เริ่มจากการให้ยืนก่อน โดยพื้นฐานกระต่ายมันค่อนข้างที่จะแบบยืนอยู่แล้วเวลามันขอของนะ เราก็จะทำอย่างนี้โบโบครับโบยืน โบยืนเห็นไหมกระต่ายก็เห็นอย่างเงี้ยเขาจะยืนโบยืนแรกๆผมจะฝึกให้โบยืน ถ้าเขาไม่ยืนเราก็จะไม่ให้นะครับ ขึ้นไปอยู่บนหลังอีกแล้ว จัมโบ้ลงมาเร็ว จัมโบ้ลงมา โบลงมา นี่นะครับก็คือจะอ้อนขอขนมก็จะมาพัวพันนะครับ ทั้งวันมันไม่มาหาผมเลย ไปไหนอ่ะ มานี่ มานี่อย่า ทีนี้นะครับ กระต่ายแต่ละตัวก็นิสัยไม่เหมือนกันตัวเนี้ย ค่อนข้างดื้อฉลาดแต่เขาจะดื้อมาก คือถ้าเราลีลามากๆไม่ให้สักทีมันก็ไม่กินนะเนี่ยมันเริ่มจะไม่กินแล้วโอเค ลองดูครับทำอย่างนี้ให้เขาดมแล้วก็พยายามให้เขาเนี่ยให้เขายืนเขาก็จะตามแต่ว่ามือนี้ให้เป็นสัญลักษณ์คือห้ามให้อาหารมือขวา มือเนี้ยให้เขาดมแล้วก็ให้อาหารได้อะจัมโบ้มา จัมโบ้มาทำอย่างนี้โบยืน โบยืนโบยืนอย่างเงี้ยคือมันยืนอยู่แล้ว มันก็จะยืนเพราะมันจำได้ว่าผมทำท่านี้อะ ทีนี้ผมก็จะให้เขากัด แต่อย่าให้เขากินคำเดียวเพราะว่าผมตั้งเป้าว่าไอ้ขนมเนี่ยจะให้แค่วันละเม็ด ก็ต้องแบบจับไว้แน่นๆเพราะมันจะกระชากอุ๊ยเนี่ยไม่ โอ้ยเสร็จมันไปเลยอ่ะ ไม่โบไม่โบไม่ จัมโบ้พ่อขอโทษมาใหม่มาใหม่มาใหม่อยู่นี่อยู่นี่ เขาจะกระชากแรงครับเราจะได้แบบว่ามีอะไรให้เขาฝึกหลายๆอันอ่ะใหม่ โบอ่ะกัดให้รางวัล เนี่ย มันโหดร้ายมากอ่ะเห็นป่ะครับเขาก็จะยืนละเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาใหม่ถ้าผมมีเม็ดเม็ดเงี้ยผมก็จะเอาเม็ดเม็ดให้เขานี่อ่ะโบยืน ปุ๊บพอเขายืนปุ๊บเราก็ให้กินมือนี้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะกินละเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยให้เขาจำแล้วแต่คนนะครับแต่ผมคิดเองผมว่าฝึกอย่างนี้โบยืนพอเขาเจอมืออย่างนี้ปุ๊บเขายืนเลยโบยืนกับออกเสียงยาวๆโบยืนอ่ะ โอเคครับต่อไปนะครับเป็นการฝึกการหมุนตัว <laughs> ไม่รู้ว่าให้หมุนทำไมนะครับก็เห็นว่าน่ารักดีถ้ามันถามได้มึงจะถามแล้วมึงจะให้กูหมุนทำไม ก็คือเหมือนเดิมครับแต่ทีนี้เราต้องเอาอาหารไว้ตรงนี้ให้มันอยู่ที่ปลายนิ้วผมจะให้เขาจดจำคำสั่งที่ปลายนิ้วนะครับตอนนี้ผมดูฝรั่งมาถ้าเกิดฝึกดีๆทำอย่างเงี้ยปุ๊บ บางทีมันหมุนเลยแต่ว่าตัวจัมโบ้ยังไม่สามารถนะครับมาโบมา โบหมุนโบหมุนหมุน อีกทางหนึ่งครับโบหมุน อ้าวครับอินดี้อ่ะโอเคหมุนอ่ะเราก็ให้รางวัลเขาเราก็ให้เขากินมือนี้อ่ะโบกิน โบกิน โอเคเนี่ยชิ้นเดียวผมก็ให้เขาให้มันแทะเก่งมากต้องชมเขาบ่อยๆเก่งมากอ่ะโบมานี่โบโบหมุนโบหมุนทางนี้โบหมุน เห็นไหมครับเขาจะหมุนตามที่ผมบอกโบหมุน โบหมุนหมุนเร็วหมุนก่อน หมุนก่อนนี่ เนี่ย ถ้าใครที่น้องยังไม่หมุนเนี่ยเราก็เอาอาหารเนี่ยครับล่อไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มเปลี่ยนคือต้องทำให้เขา แบบ มีจุด focus point อยู่ที่นิ้วเราให้ได้ ซึ่งตอนนี้ผมพยายามจะแบบปุ๊บให้มันหมุนเลยแบบฝรั่งทำแต่ว่ายังทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวลองดูโบหมุน หมุน เอ้ยมันเริ่มหมุนแล้วอันนี้ครั้งแรกเลยอ่ะให้รางวัล จัมโบ้เร็ว <laughs> นี่คือผมฝึกเขาจนแบบบางทีเขารู้ว่าเขาต้องไปกระโดดรออาหารอยู่ในห้องน้ำของเขานะครับจัมโบ้โบลงมานี่มันอยู่บนหลัง โบมา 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 โบลงมาเร็ว เอาโบลงมา เฮ้ยขึ้นเตียงมาแล้วครับ ปุ๊บแล้วก็ความแสบของมันนะครับบางทีไม่ให้อาหารมันมันขึ้นเตียงมันขึ้นไปฉี่บนเตียงเลย โอเคอ่ะโบยืนโชว์หน่อยโบยืน เนี่ยเริ่มดื้อแล้วครับโอเค เนี่ยเขาก็ไปรอเนี่ยเขายังหวังอยู่ว่าเขาจะได้กินแบบง่ายๆไปรอที่ห้องน้ำ จัมโบ้มานี่เร็ว จัมโบ้มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็วต่อไปนะครับผมจะลองฝึกให้เขาข้ามดูโดยการใช้หลักการเดียวกันอ่ะเอาใหม่ โบข้ามจัมโบ้ข้าม จัมโบ้ข้ามมาจัมโบ้ข้ามมาปุ๊บเห็นไหมน้องเขาก็จะข้ามแล้ว นะครับเราก็เปลี่ยนข้าง จัมโบ้มาเร็ว จัมโบ้มาเร็ว จัมโบ้จัมโบ้มานี่โบมา โบข้ามโบข้ามมาโบข้ามมาปุ๊บ เห็นไหมมันเริ่มข้ามแล้วเดี๋ยวผมจะลองแบบเพิ่มความสูงไหมอ่ะสมมุติว่าให้เขาข้ามทางนี้ก็ โบข้ามมาข้ามมา ข้ามมา ข้ามมาเร็ว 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 ข้ามมา ข้ามอึ๊บเฮ้ย นี่วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะครับของการฝึกข้าม แนะเห็นไหม จากเม็ดนึงมัน กินจนเหลือเท่านี้ผมก็ค่อยๆให้มันมา โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปการฝึกจัมโบ้ก็เท่านี้นะครับคือตัวละครเราผู้ดำเนินรายการอีกคนหนึ่งนี่จะแบบ ซนมากนะครับโอเคครับแล้วยังไงก็ลองไปฝึกกันดูนะครับโบไม่จัมโบ้ไม่ผมไปก่อนนะครับมันกำลังจะกัดสายไฟแล้ว ไป ไป สวัสดีครับ